สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องทางกฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรวุฒิบุญมี นะครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับผมก็จบนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เป็นเนติบัณฑิตไทยสมัยที่ หกสิบสองครับ ปัจจุบันกำลังศึกษา ระดับมหาบัณฑิตนะครับ อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วิทยาเขตหนองคายนะครับ เดี๋ยวสิเว้าข้อกฎหมายสู่ฟังเดี๋ยวคนฟังสิบ่เชื่อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับก็เว้าเกี่ยวกับ กฎหมาย กับธรรมะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเฮานะครับ แต่เฮาอาจจะ มองข้าม หรือบ่ให้ความสำคัญกันเนื่องจากว่า ธรรมอ่าธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ย หลายคนก็มองว่าเป็นสิ่งน่าเบื่อ พอถึงธรรมะก็มองเห็นว่าเออต้องมานั่งสมาธิ ต้องมาสวดมนต์เป็นชั่วโมงนั่งหลังขดหลังแข็งต้องเป็นเรื่องของผู้เฒ่านะครับเรื่องกฎหมายก็กันต้องมาท่องตัวบทอ่านหนังสืออ่านแล้วอ่านอีกนะมาตรานั้นมาตรานี้ต้องมาท่องมาจำ นะครับพอมีปัญหาเกิดขึ้นมา อ่าก็ถึงจะมาสนใจนะครับกับว่าแปลกนะครับเพราะว่า คนที่ไปเรียนกฎหมาย ก็ย่อมจะบ่สนใจกฎหมายนะครับในขณะที่คนเรียนกฎหมายอยู่แล้วอย่างผมเนี่ย หาลางเทื่อก็อ่านหลายก็โอ้ เรื่องนี้ก็บ่รู้เรื่องนี้ก็ก็ลืมอ่านแล้วก็ลืมนะครับ หาลางเทื่อเฮาก็บ่ได้สนใจนะครับ ในเรื่องที่เฮาบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานโดยตรงแม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย อ่า อยากจะถือเป็นช่องทางนี้มาเว้าสู่กันฟังนะครับเรื่องที่รู้นะ เว้าเฉพาะเรื่องที่รู้นะครับเรื่องที่บ่รู้ก็ เว้าไปก็คือสิเว้าบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่รู้ <laughs> แม่นบ่ครับ นะครับเรื่องที่ผม อ่ารู้แล้วก็เฮ็ดงานอยู่ประจำก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดีนะเป็นการบังคับคดีทางแพ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปก็จะเว้าสู่ฟังนะครับว่าบังคับคดีเขาบังคับกันจั่งใดนะเป็นหยังคือบังคับคดีอ่าวิธีการจั่งใดอ่ามีอิหยังแหน่ถูกบังคับคดี แล้วจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ มื้อนี้เลยถือโอกาสเริ่มต้นอธิบายกฎหมาย ที่ใกล้ตัวเราที่สุดที่เราจะรู้จักดีที่สุดนะครับก็คือเรื่องหนี้ อ่า หนี้มันคืออิหยังครับ อ่าผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักดี นะไผบ่เคยเป็นหนี้ เฉยๆเนาะไผบ่เคยเป็นหนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังโดยการยกตัวอย่างนะครับ ช่วงนี้ก็วิกฤตโควิดเนาะครับโอ้ยเงินทองก็หายาก อันผมก็มนุษย์เงินเดือน รถก็ต้องผ่อน บ้านนี่ใครอยู่บ่ได้ผ่อนเพราะว่าบ้านอาศัยบ้านพ่อแม่อยู่นะครับ บัดนี้เกิดปัญหา เงินช็อตล่ะครับ หาเงินอยู่ไสมาผ่อนงวดรถน้องวดรถก็เดือนละ หกพัน กว่า เหลียวหน้าเหลียวหลัง ไปเห็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ใจดีเด้เพิ่นก็มีเงินเด้อันนี้สมมุตินะครับเป็นเหตุการณ์สมมุติ ไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ครับ อัน ช่วงนี้ผมช็อตหลายหลายครับ บ่มีเงินไปผ่อนงวดรถขอยืมเงินจัก หกพัน แหน่ครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนผมมาจ่ายแน่นอนครับเนี่ยบ้านผมก็อยู่นี่บ่ต้องห่วงอ่าผู้ใหญ่บ้านก็ เอเบิ่งหน้าตามันก็บ่น่าจะเป็นคนขี้ตั๋วนะงานการก็มีเฮ็ด ก็เลยให้ยืมเงิน หกพัน บาทครับ บ่เฮ็ดสัญญงสัญญาบ่เฮ็ดหลักฐานหยังจักอย่างด้วยความเชื่อใจนะครับ พอเวลาผ่านไปเดือนหนึ่ง อ่า เห็นหน้าผู้ใหญ่ก็ทำเป็นหลบแล้วครับ ยังยัง ยังบ่มีเงินไปใช้เพิ่น พอเดือนที่สองอ่า ก็ทำเป็นบ่เห็น เดือนที่สามเอ้าผู้ใหญ่ห่วยมันบ่แม่นแล้วตัวบาดนี้ ผู้ใหญ่ถึงเพิ่นจะมีเงินไหมครับเพิ่นก็ต้องมีธุระจำเป็นต้องใช้อ่าเพิ่นก็มาถามบาดนี้ เอ้าวรวุฒิ อันสามเดือนที่แล้วที่มายืมเงินนั่นผู้ใหญ่อันสามเอ้ยบ่แม่น หกพัน บาท ปานใดสิคืนคือว่าเดือนนั้นจะเดือนอ่าคือว่าจะเดือนเดียวอ่าคือสิคืน ก็เลยว่าไปโอ้ครับผมค่ายากนั่นยากนี่อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้าครับเดือนหน้าแน่นอนครับ พอผ่านไปเดือนหน้าเป็นจั่งใดครับ เดาออกบ่ บ่จ่ายเพิ่นคือเก่า เพิ่นมาทวงอีกสุดท้าย อ่าด้วยความที่บ่รับผิดชอบเนาะ ไสล่ะ หลักฐานน่ะ ไสล่ะครับหลักฐานเป็นหนังสือ ว่าผมยืมเงินน่ะอ้าว ผู้ใหญ่ก็ห้วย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 บ่แม่นแล้วตัวนี่ ศูนย์แล้วครับบาดนี้ ยามมี ปัญหาผู้มาบากหน้ามาขอยืมเงินเฮาบัดเฮาจะเอา ทวงคืนกลับไปจั่งซี้เครียดล่ะครับผู้ใหญ่บัด เฮ็ดจั่งใดครับมีปัญหาเกิดขึ้น ซุมเฮาสิคิดถึงหยังก่อน คิดถึงตำรวจแม่นบ่ครับ อ่า คิดถึงตำรวจครับตำรวจก็ไปแจ้ง อ่าผู้ใหญ่ก็ไปแจ้งตำรวจอ่า ว่าผมยืมเงิน ตั๋วว่าจะใช้ สามเดือนแล้วยังบ่ใช้อยู่ อ่า ถามว่าตำรวจเพิ่นจะรับแจ้งความบ่ครับข้อหาหยัง ข้อหาขี้ตั๋ว ยืมเงินเดือนหนึ่ง อ่าว่าจะจ่ายสามเดือนสี่เดือนแล้วยังบ่จ่าย นะครับ เอาสมมุติว่าตำรวจเพิ่นรับแจ้งความนะครับด้วยความเกรงใจผู้ใหญ่บ้านนะ รับแจ้งข้อหาหยังข้อหาขี้ตั๋ว มีบ่ครับข้อหาขี้ตั๋วฉ้อโกงเป็นฉ้อโกงบ่ก็บ่ นะครับ ส่วนมากตำรวจบ่ส่วนมากหรอกคือตำรวจเพิ่นบ่รับแจ้งอยู่แล้วเพราะหยังครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางแพ่งบ่แม่นเรื่องทางอาญา นะครับ เป็นเรื่องทางแพ่งบ่แม่นเรื่องทางอาญา นะ สมมุติตำรวจเพิ่นอาจจะเกรงใจผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นอาจจะมีหมายเรียก หรือเพิ่นอาจจะ เอิ้นให้มาคุยกันนะครับ บาดนี้ ผมก็ด้วยความเกรงใจตำรวจย้านถูก ย้านมีปัญหา ก็เลยไป ลงบันทึกประจำวันว่าข้าพเจ้า นายวรวุฒิ ยอมรับว่ายืมเงินผู้ใหญ่บ้านจำนวน หกพัน บาท แล้วรับว่าจะคืนให้ อันนี้นะครับ เขาเอิ้น หลักฐานเป็นหนังสือนะครับ หลักฐานเป็นหนังสือผู้ใหญ่บ้านมีไว้อุ่นใจได้นะครับ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านให้ยืมเงินนะครับกฎหมายเขาบอกว่ายืมเงินกว่า สองพัน บาทนะครับคันบ่มีหลักฐานเป็นหนังสือฟ้องร้องคดีบ่ได้ นะผู้ใหญ่ก็ได้หลักฐานแล้วจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันคันอ่านก็ฟังได้ว่าเออยืมเงินกันยืมเงินกันจริงนะครับ สามารถใช้หลักฐานตัวนั้นนะครับไปฟ้องร้องคดีได้ นะครับ อ่ะ สมมุติว่า มีหลักฐานเป็นหนังสือแล้ว ผมก็ยังบ่จ่าย ถามว่าผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นมีสิทธิ์ ที่จะมา เอาทรัพย์สินของผม แทนการชำระหนี้ได้บ่ครับ มีอำนาจเข้ามาในบ้านอยากได้หยังซี้เอาเบิด เฮ็ดจั่งซั้นได้บ่ครับ อ่าทั้งๆที่เพิ่นเป็นเจ้าหนี้นะ เพิ่นเป็นเจ้าหนี้ ลูกหนี้ก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องชำระหนี้นะเป็นหยังเจ้าหนี้สิเฮ็ดบ่ได้ แม่นบ่ครับ อ่าหลายคนอาจจะเข้าใจจั่งซั้นนะครับ แต่บ่แม่นนะครับกฎหมายบ้านเฮา แม้ว่าเจ้าหนี้ จะมีสิทธิ์ในฐานะ ทางกฎหมายเอิ้นว่าสิทธิเรียกร้องมีสิทธิ์จะเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก็ตาม แต่กฎหมายก็มีช่องทางให้ว่า คุณต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลอ่า ผู้ใหญ่เพิ่นต้องไปเฮ็ดจั่งใดครับ ไปยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ เอเราจะยื่นฟ้องต่อศาลจั่งใดโอ้เวลามันกับแปดนาทีแล้วนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะบอกต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาบอกเกี่ยวกับธรรมะก่อน อ่าผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งเป็นทุกข์ผู้นั้นย่อม หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ทุกข์คือหยังอ่าทุกคนน่าจะรู้เนาะทุกข์คือหยังอ่า สภาพบีบคั้น ทนอยู่บ่ได้นะครับทุกข์ครับทุกข์เพราะพลัดพรากทุกข์เพราะเจ็บนะ ทุกข์เพราะทนอยู่บ่ได้ในสภาพที่ถูกบีบคั้นนะครับ สาเหตุของความทุกข์อย่างหนึ่งก็คือความเพลินนะ ความเพลินนะ เคยเพลินบ่ครับอ่า เอาง่ายๆเลยเบิ่ง Facebook เล่น Facebook อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปโอ้ยอันนี้ก็ม่วนอันนี้ก็ม่วนอันนี้ก็เพลิน นะเพลินไปนะครับ มันเป็นทุกข์จั่งใดเพลิน มันเบิ่งมันเบิ่งคือจั่งว่าเอ๊ะมันเป็นทุกข์จั่งใดเนาะความเพลิน นะครับ เพลินเนี่ยเฮ็ดให้เกิดอุปาทาน ในสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ม่วนในสิ่งนั้นนะครับ เฮาเพลินในหยังเฮาก็ทุกข์ในสิ่งนั้นล่ะครับ มักผู้สาวอ่า เพลินอยู่กับการคุยผู้สาวสุดท้าย พอสิ่งสิ่งนั้นมันเปลี่ยน เปลี่ยนไปแปรไปเปลี่ยนผ่านไปมันก็ทุกข์ในสิ่งนั้น นะครับ อันนี้เพิ่นเลยบอกว่าถ้าเกิดเฮาเพลินอยู่กับสิ่งไหนเฮาก็จะเป็นทุกข์ในสิ่งนั้นล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ธรรมะบ่แม่นเรื่อง ยากเกินไปนะครับ แค่เฮารู้อ่า รู้ว่าเฮาเฮ็ดหยังอยู่นะครับ รู้ว่าเฮาเพลินอยู่กับสิ่งใดอยู่ ถ้าเกิดเฮาละความเพลินตัวนั้นได้นะละความเพลินได้เฮาก็ละทุกข์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะให้ได้รู้ว่า มันก็บ่ได้ยาก อ่าเกินไป ธรรมะมันก็อยู่ที่กายกับใจเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวเฮามาศึกษาไปนำกันเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเวลามันหลายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเว้าไปแฮ่งจะน่าเบื่อเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเว้าต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ